7 เดือน 7 ดาวมฤตยูย้าย ชาวลัคนาราศีเมษดีหรือร้ายอย่างไร ครูทิพย์มีคำตอบให้ในคลิปนี้ค่ะ อันดับแรกต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีเมษเป็นจังหวะที่ดีค่ะ ดาวมฤตยูย้ายออกจากตัวคุณทับตัวคุณอยู่มาเป็นเวลา 7 ปี จะย้ายออกวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เวลา 14:26 น.ย้ายออกไปไหน ย้ายไปอยู่ในภพกระดุมพระกระเป๋าเงินของคุณในราศีพฤษภส่งผลค่ะ ให้ใครก็ตามที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษ การเงิน การงานจะหายใจคล่องขึ้น ทำอะไรจะเป็นจังหวะในการทำงาน แนะนำนะคะ ธุรกิจประเภทออนไลน์ งานที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครที่ทำธุรกิจแบบเดิมๆ นั่งขายมีหน้าร้านอย่างเดียวเนี่ย ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการขายนะคะ เพราะมฤตยูคืออะไร มฤตยูคือความเปลี่ยนแปลงคือเทคโนโลยี ถ้าเอามาเสริมเข้ามาใช้ในธุรกิจการงานของคุณ จะทำให้การเงินคุณเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีเลย แต่ได้เงินได้ทองมาแนะนำให้เก็บออมเอาไว้นะคะ ในจังหวะที่ดาวมฤตยูอยู่ในภพกระดุมพระกระเป๋าสตางค์คุณน่ะ มันจะมีเวลาที่เดินหน้าอยู่ เพียงระยะเวลาหนึ่ง มีเวลาต้องเอ๊ะอีก พอวันที่ 11 เดือนกันยาเนี่ย เดือนกันยา 2565 ถึงเวลาที่จะเกิดปัญหาเก่าๆกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรคะมฤตยูที่เดินหน้าอยู่ดีๆเนี่ย มันกลับมาเดินถอยหลังซะแบบนั้น การที่ดาวมฤตยูเป็นดาวบาปพระเคราะห์เดินถอยหลัง ส่งผลค่ะ การงานที่กำลังเดินหน้าอยู่ดีๆ มันสะดุดมันช้าลง เงินนัดหมายว่าจะได้ ก็อาจจะไม่เป็นไปตามนัดหมาย ล่าช้าไป นี่คือเหตุผลที่แนะนำให้ท่านออมเงินในจังหวะที่การเงินของท่านดีในช่วงแรก ก่อนที่ดาวมฤตยูจะเดินถอยหลังนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ วันที่ 1 ธันวาคม 2565 เวลา 15:11 น.ดาวมฤตยูที่เคยถอยออกจากตัวท่าน มันถอยกลับไปทับตัวท่านอีก เรื่องราวต่างๆที่เคยเป็นปัญหาจะกลับมาอีกครั้งนะคะ และมฤตยูเดินถอยหลัง วันที่ 11 เดือนกันยายนใช่ไหมคะ 2565 จะเริ่มเดินหน้าอีกทีต้องใช้เวลานะคะถึง 129 วัน เพราะดาวมฤตยูจะกลับมาเดินปกติในวันที่ 11 มกราคม 2566 ค่ะ อดทนนิดนึงในเรื่องของการงานการเงินที่จะเกิดปัญหา ชาวลัคนาราศีเมษหากยังมีคำถามอยากรู้อะไรฝากไว้ใต้คลิปค่ะครูทิพย์จะมาตอบ
ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภเลขอะไร มีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ